วันนี้เราจะมาทำอะไรเนี่ย
วันนี้เราจะมาทำเนื้อแดดเดียว
เนื้อแดดเดียว
เดียว
เห็นไปกินโควิดบ่
แดดเดียว แดดเดียวยุคโควิด
โควิด
ตอนใหญ่โหดบ่
น้ำเย็น ยิงคุณหมอ
ครับ
ใจมึง
ไอ้นี้
เขากองอย่างเดียวอะหันมาเขากอง ไปนั่งข้างๆแม่ยิ้มไป
อ่ะน้องยิ้มพูด วันนี้ผมมาทำ
วันนี้
ไม่เย็น
พอดีแหละจนว่ามันแห้งลง วันนี้จะมาทำเนื้อแดดเดียวทอดนะครับไปกิน อยู่ระยอง
แดดเดียวยุคโควิด
ไปกินอยู่ระยองนะ
วันนี้เราทำแดดเดียวยุคโควิด
อืม กาวาจิบอจอดห้องเลย
จับมือ จับมือจับมือ โอ้ยกากาโล งานนอกแล้วเด้อ
เนื้อสดๆ อันนี้ต้องมักเครื่องยังไงนี่ใจ
นี่ นี่ปลาของตัว
ฮะ
ย่างบ่ที่ย่างบ่
ย่างก็ได้แล้วแต่
แม่แม่
อยากก็ย่าง อันนี้คือขั้นตอน
จับก็ ไม่เย็น
<laughs> พ่อถ่ายคลิปอยู่เบาๆ
ไม่เย็นไม่เย็น
มามาบอกทางนี้
เอ้ยเด็ก
สวัสดีครับมาทางนี้แล้ว
พูดเบาๆตัวเนาะมันยูทูบเบอร์อย่างไหนมันพอได้ดิเนี่ย ไป
อย่าไปลงได้อย่าอายคน
<laughs>
คลิป
อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ ไอ้มัด
ไม่เย็น
นี่ก็คือเสร็จขั้นตอนการสไลด์
เออ
ต่อไปก็จะเป็นวิธีการหมัก
มา หัวมัดเตตุ้ม
แบบบ้านๆ
อันนี้คือเสร็จกันขั้น
หัวมัดเตตุ้มแม่
ขั้นตอนการ แหลก
เอาไปละ
เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กำลังปอกกระเทียม แล้วสิหมัก